เราจะมารีวิวครีมกันแดดจาก Watsons เป็นครีมกันแดดถูกและดีที่น้องก็อยากแชร์อยากจะบอกต่อนะครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับน้องโก้นะครับที่ Channel Hugo Bearrry กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้จะมารีวิวครีมกันแดดนะครับแต่ไม่ใช่ครีมกันแดดแบบซองครีมกันแดดจากเซเว่นนะครับเพราะว่าน้องโก้เนี่ยพูดถึงรีวิวถึงไปบ่อยมากๆแล้ว แต่ในคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวครีมกันแดดจาก Watsons เป็นครีมกันแดดถูกและดีที่น้องโก้อยากแชร์อยากจะบอกต่อนะครับมีอยู่ด้วยกันสองไอเทมนะครับที่น้องโก้ได้ลองใช้แล้วรู้สึกว่าเออบอกต่อเถอะนะครับมันดีจริงๆนะครับก่อนจะไปชมน้องโก้ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับถ้าใครกดเรียบร้อยแล้ว ติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับสำหรับผลิตภัณฑ์นะครับสกินแคร์บอดี้โลชั่นนะครับหรือว่าอะไรต่างๆจาก Watsons เนี่ยนะครับหลายคนมองข้ามว่ามันจะดีหรือเปล่ามันไม่ดีหรือเปล่านะครับแต่น้องโก้เนี่ยนะครับกลับมองตรงข้ามครับอย่างน้อยนะครับมันก็มีโปรโมชั่นลดราคาอยู่บ่อยๆ และบางทีมันก็มีไอเทมที่ดีจริงๆนะครับอย่างเช่น สอง ไอเทมนี้ที่น้องโก้จะมารีวิวให้ฟังนะครับเริ่มกันที่เจ้าไอเทมแรกนะครับนั่นคือเจ้าตัวนี้นะครับเป็นครีมกันแดดของเขานะครับมีชื่อว่า Watsons นะครับ Daily Protection Sunscreen Face Serum เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ อยู่ที่ สาม บวกนะครับสำหรับคุณสมบัติของเจ้ากันแดดตัวนี้นะครับเขาก็บอกไว้เลยว่ามันเป็น Daily Sunscreen นะครับก็คือเป็นกันแดดที่สามารถใช้ได้ในทุกๆวันนั่นเองนะครับแล้วเขาก็บอกว่าเป็นเซรั่มกันแดดเนื้อบางเบานะครับด้วยเทคโนโลยีของเขานะครับสามารถปกป้องผิวเรานะครับเป็นกรอบปกป้องผิวเราจากมลภาวะจากฝุ่นละอองขนาดเล็กได้อีกด้วยนะครับแล้วก็มีสารกันแดดอย่าง Solartech แล้วก็ เอช อี วี นะครับช่วยปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ ยู วี บี นะครับและนอกจากนั้นนะครับเขาก็ยังมีสารสกัดนะครับมาจาก coconut oil เป็นออร์แกนิกนะครับช่วยในเรื่องของการเป็น antioxidant บำรุงผิวให้มีความชุ่มชื้น ดูสุขภาพดีนั่นเองครับและอย่างที่บอกนะครับเจ้าตัวนี้มันเป็น Daily Sunscreen จริงๆนะครับที่น้องโก้หยิบใช้ทุกวันแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นกันแดดที่เหมาะสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่อาจจะอยู่บ้านนะครับไม่ได้ทำงานนอกสถานที่หรือว่ากลางแจ้งนะครับอย่างเช่นน้องโก้เนี่ยทำงานอยู่กับบ้านนะครับแล้วก็อยู่หน้าคอมเป็นประจำไม่ได้ไปเจอแดดจ้าๆอะไรแบบนี้สามสิบนะครับ เอส พี เอฟ สามสิบ เท่านี้น้องโก้ก็มองว่ามันเพียงพอนะครับแต่ถ้ารู้สึกว่าวันไหนที่จะต้องออกไปทำงานกลางแจ้งบ้าง ไปนอกสถานที่ไปเจอแสงแดดจัดๆบ้างนะครับเราก็จะ up level มาเป็นเจ้าไอเทมนี้นั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเขามีชื่อว่า Watsons นะครับ Very High Protection Sunscreen Aloe Face and Body Lotion นะครับตัวนี้มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ อยู่ที่ สาม บวกครับสำหรับคุณสมบัติของเจ้าไอเทมเนี่ยนะครับมันมีความคล้ายกันเหมือนกันมากๆนะครับใช้เทคโนโลยีเดียวกันเลย ก็คือในเรื่องของการปกป้องผิวจากมลภาวะจากฝุ่นละอองขนาดเล็กนะครับแล้วก็ใช้สารกันแดดตัวเดียวกันนะครับก็คือ Solartech แล้วก็ เอช อี วี นะครับช่วยปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ ยู วี บี นะครับแล้วก็คลื่นความร้อนต่างๆนะครับและที่อีกแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาใช้ในเรื่องของออร์แกนิกนะครับออโลเวล่านะครับหรือว่าเป็นออร์แกนิกว่านหางจระเข้นั่นเองนะครับช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวแล้วก็ลดอาการระคายเคืองของผิวที่เจอกับแสงแดดนั่นเองครับเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับน้องโก้จะให้ดูเนื้อผลิตภัณฑ์กันบ้างนะครับว่าทั้งสองตัวนี้สองสูตรนี้นะครับมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับสำหรับเจ้าสูตรทางด้านซ้ายนี้นะครับก็เป็นเจ้าตัวของอะโลเวล่าตัวนี้นะครับที่มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นสูตรเจ้าตัว เอส พี เอฟ สามสิบ นั่นเองนะครับเรามาดูความแตกต่างกันดีกว่านะครับความแตกต่างเนี่ยนะครับอย่างเห็นได้ชัดคือเจ้าตัวนี้นะครับเนื้อมันจะมีความใสๆมันจะมีความบางๆเบาๆมากกว่านะครับแล้วก็เวลาเกลี่ยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเกลี่ยง่ายมากๆแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้อย่างดีอีกด้วยเวลาเราทาลงไปบนผิวแล้วนะครับคุณผู้ชมมันจะให้ความใสๆนะครับฉะนั้นเวลาเราทาลงไปนะครับมันจะไม่มีความวอกความขาวความเทาความลอยเลยทีนี้เรามาดูเจ้าตัว เอส พี เอฟ ห้าสิบ ที่เป็นสูตรอะโลเวล่ากันบ้างนะครับเจ้าตัวนี้นะครับหลังทาลงไปนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีความขาวขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ถ้าเราเกลี่ยดีๆแล้วเนี่ยนะครับความขาวความวอกความเทาความลอยเนี่ยไม่เหลืออยู่เลยนะครับแล้วก็บางเบาผิวกว่าเจ้าตัว เอส พี เอฟ สามสิบ ด้วยซ้ำนะครับเนี่ยนะครับประมาณนี้เลยนะครับเนื้อมันบางเบาดูเกลี่ยง่ายทั้งสองไอเทมเลยนะครับแค่น้องโก้รู้สึกว่าเจ้าตัว เอส พี เอฟ สามสิบ เนี่ยมันจะให้ความชุ่มชื้นได้มากกว่าเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้จะรู้สึกว่ามันบางเบาแล้วก็สามารถทาออกไปข้างนอกก็รู้สึกว่ามันไม่เหนอะหนะมันรู้สึกว่ามันสบายผิวนั่นเองครับสำหรับวิธีการทากันแดดทาอย่างไรให้ถูกต้องนะครับทาอย่างไรไม่ให้หน้าคล้ำขึ้นไม่ให้ฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยมันเข้มขึ้นนะครับน้องโก้เนี่ยมักจะสอนคุณผู้ชมอยู่เสมอนะครับก็คือเวลาเราทากันแดดนะครับเราไม่ใช่ทาแค่เมล็ดถั่วแดงเมล็ดถั่วเขียวเมล็ดถั่วดำนะครับอย่างแรกให้คุณผู้ชมเนี่ยยกนิ้วชี้ขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็บีบครีมกันแดดเนี่ยลงไปนะครับเต็มๆปริมาณสองข้อนิ้วนะครับคือสองข้อนิ้วแบบนี้นะครับคุณผู้ชมหนึ่งข้อนิ้วและสองข้อนิ้วทาลงไปเลยนะครับแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วใบหน้านะครับไม่ต้องให้มันซึมอะไรมากมายครับคุณผู้ชมให้เราทานะครับให้กลางหน้าไปกรอบหน้านะครับแล้วก็เน้นบริเวณที่มันจะโดนแสงแดดเยอะๆอย่างเช่นโหนกแก้มนะครับบริเวณโหนกคิ้วตรงนี้นะครับหรือว่าหน้าผากบริเวณสันจมูกอย่างเงี้ยทาลงไปซ้ำได้อีกนะครับคุณผู้ชมจะรู้สึกว่าเวลาเราทาอย่างเงี้ยนะครับมันดูเยอะนะครับแต่จริงๆแล้วมันคือการทากันแดดที่ถูกต้องมันจะสามารถได้ เอส พี เอฟ ที่เขากำหนดมาได้จริงๆแล้วก็สามารถปกป้องผิวจากรังสี ยู วี ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองครับสำหรับกันแดดที่น้องโก้มารีวิวในวันนี้นะครับทั้งสองไอเทมนี้นะครับน้องโก้อยากจะบอกว่าคุณผู้ชมสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวทุกคนเลยนะครับเหมาะกับทุกคนอย่างแน่นอนนะครับแค่คุณผู้ชมต้องเลือกให้ถูกกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะครับถ้าไม่ได้ออกนอกอาคารไม่ได้เจอแสงแดดจัดๆให้เลือกเจ้าไอเทมนี้แต่ถ้ารู้สึกว่าต้องเจอแสงแดดจัดๆอยู่แล้วทำงานกลางแจ้งอะไรแบบนี้นะครับให้เลือกเจ้าไอเทมนี้นะครับทั้งสองไอเทมนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถหาซื้อได้ที่ Watsons นะครับไอเทมนี้ราคาหลอดละสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับส่วนเจ้าตัวนี้ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากซื้อราคาเต็มแบบนี้ สามารถรอในช่วงโปรโมชั่นก็ได้นะครับ ในช่วงนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะครับ รอคุณผู้ชมอยู่เยอะมาก ลองไปสอยกันดูนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็น่าจะได้รับประโยชน์กันนะครับ ยังไงนะครับ ถ้าใครอยากให้น้องโก้รีวิวไอเทมเด็ดๆอะไรแบบนี้จากวัตสันจากเซเว่นหรือว่าที่ไหนก็ตามนะครับ ลองแชร์ ลองคอมเมนต์มาบอกน้องโก้ได้ที่ด้านล่างเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้ไปแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย